ใบไหล
ฮะ
ว่าฉีดสารบล็อกใบไม่ให้ใบไหล
ฮะ
อ๋อมันออกมาทำไมไม่ฉีดอีกอ่ะ
ฮะ
บางคนก็ฉีดนะบางคนก็ฉีดบางคนก็มาอาศัย
อืม แต่ เนี่ย
0
จุดหนึ่งเนี่ย
0 5 2 3 4
ฮะใช่ครับฮะ
สุดท้ายก็มาเอาตัวนี้
ครับ
ทีนี้เลย
แล้วทำไมไม่ใช้ตัวนี้ตั้งแต่แรก
ทำไมไม่ใช้ตัวนี้แต่แรก
<laughs> ฮะเข้าใจแล้วฮะ
ทำไมไม่ใช้ตัวนี้แต่แรก
คืออย่างเงี้ยครับพี่ คือสารเนอะหลักๆมันเลยอ่ะมันไม่ได้ทำให้ต้นไม้ตายนะ
ใช่
มันเขียนไว้นะสารชะลอการเจริญเติบโตคือมันยับยั้งจิบเบอเรลลินนะพี่
เออ ใช่ใช่ใช่อ่าอ่าอ่า
ไม่ให้จิบ ไม่ให้ต้นไม้ผลิตจิบนะให้มัน
อ่า
balance กันนะเรื่อง CN ratio ต่างๆนะอันนี้เราไม่พูดมันลึกนะละเอียด
มาร้าน ครับ ครับครับ
พอว่าเราใช้สารเพื่อหยุดยั้งจิบทีนี้ว่าทำไมเราแล้วทำไมยังออกไปอ่อนอยู่
อ่า
เกี่ยวกับว่าหนึ่งนะฮะเขาใช้เร็วเกินไปหนึ่งเขาใช้ตั้งแต่กลางๆเดือนสิงหาเนาะ
สิงหาใช่
ซึ่งมันเร็วไปเนาะแล้วปีนี้ฝนมันลากยาว
เร็ว ผลเล่า
ทำให้สารเนี่ยหมดฤทธิ์แล้วสองทำไมที่พี่ถามผมว่าทำไมผมตอบแทนคนอื่นนะพี่ <laughs> คือทำไมเราไม่ใช้ศูนย์คือว่าฉีดสารแล้วทำไมถึงยังใบยังไหลอยู่แล้วทำไมใบไหลแล้วไม่ใช้แพ็คโคซ้ำอีกทีนึงนะฮะคือมันมากเกินไปครับพี่เขาเลยมาใช้ตัวกดใบเช่นไอตัว
เนี่ย เออเออเออ อ่า ตัวกด ศูนย์
05234
อ่า
หรือบางคนก็บวกสาร NAA อะไรก็แล้วแต่นะพี่นะ
เออเอออะไร
เพื่อบล็อกใบได้บางส่วนคือไม่ได้บล็อก 100% นะพี่มันจะไม่เหมือนสารแล้วครับพี่
เป็นเหมือนหลานก็
มันปกติบานใบละ3นิ้วพี่นะมันจะเหลือแค่นิ้วเดียวคือให้มันแก่เร็วขึ้นนะพี่
เออ อืม มันแก่เร็ว
ใช่ครับตัว 052ครับทำให้แก่เร็วบล็อกโครงสร้างนะไม่ให้โครงสร้างใบมันขยายแบบเนี้ยให้มันเล็ก
เอ๊ะ 5234เนี่ย ทำให้แก่เร็ว อ่า อ่า
มันจะไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เท่
ครับพี่ ใช่ไม่
ไม่ให
า
ให้ใหญ่
ญ่
ปกติเออ
แบบนี้ฮะเพื่อให้ทันในการต้นฤดูของปีนี้
อ๋อ ต้นฤดู
ครับเขาเลยใช้ตัว052แต่ถ้าเรายังขืนใช้ตัวแพ็คโคอยู่จะมีอาหารมันจะมีปัญหาอย่างที่พี่พูดเมื่อกี้คือต้นโทรมต้นตาย <laughs> ถ้าใช้แบบติดกัน2หนเลยครับพี่เขาจะไม่นิยม
ต้นตาย ถ้าคือว่า รอบแรก ฉีดไปหลักกลางสิงหาฉีด
ครับ ครับ
เสร็จแล้วไหลออกมา
ครับ
ไหลออกมาแล้วทำไมถ้าว่ามันยับยั้งไหมไม่อัดเข้าไปอีก
ใช่อันนี้กลัวครับกลัว <laughs> ชาวสวนกลัวกันตาย
โอ้อ๋อไม่
ฮะ
ที่อ๋อที่เขาไม่อัดอีกที่เขา กลับมาใช้ตัว 05234
กลัวโทรมครับ 052 ครับก็กลัวต้นโทรมครับพี่นะกลัวต้นโทรมฮะ
อ๋อ เพื่อหลบไม่ให้ต้นโทรม
ใช่ครับไม่
ไม่ใช้บวกซ้ำสอง
คือเหมือนเราอัดไปมันมากเกินไปครับพี่ฮะแพ็คโคมากเกินไป
อ๋อ มันมากมันจะเกินโดสไป
ครับมันกลายเป็นว่าเพิ่งฉีดไปเมื่อเดือนกันยาพอตุลาฉีดอีกแล้วเนี่ยพี่มัน
อืม
บางคนก็ทำแต่ว่าบางคนที่รักต้นไม้ต้นทุเรียนเขาจะไม่ทำเขาจะใช้ตัว05234 แทน
ใช่ใช่บางคนก็ทำ
ครับบางคนก็ทำครับพี่ฮะ
บาง
เนี่ยพอทำปุ๊บมันจะมีอย่างที่พี่พูดเมื่อกี้ต้นตายต้นโทรมฮะ
เออนั่นนะบางคนเขาก็บอกอ่ะรอบสองอาจจะลดโดสลง
ครับ ใช่ครับฮะก็ได้เหมือนกันฮะได้เหมือนกันนะ
เออบางคนก็บอกลดลง
ครับ
ทีนี้เลยทำให้เรามือใหม่
<laughs> ครับครับ
ตัดสินใจไม่ได้เลยไม่กล้าเลย
ฮะ โอ้ครับ
เออก็เลยอาศัยศึกษากับ
มันสารก็มีอีกสองแบบนะพี่นะสารน่ะก็มีการโฉบสารก็เรียกว่าทำสาร
เพื่อนๆอย่างนี้แหละ ครับ โย ทำสารเออ
นะ ทำสารเนี่ยคือมันจะเป็นแบบที่พูดทีแรกเลยพี่พูดนะครับว่ามันจะมีปัญหาเรื่องต้นโทรมต้นตายอันนี้ทำสารแต่โฉบสารเนี่ยเป็นการกระตุ้นให้ออก
เออ ทำสาร
พร้อมกันทั้งสวนเพื่อจะได้จัดการง่ายพี่แต่งดอกก็ง่ายรดน้ำก็ง่ายครับพี่
ต้องโดน อ๋อแต่เรื่องผลกระทบไอ้อย่างที่เราพูดกันจะให้ต้นโทรมต้นอะไร
จะน้อยกว่าโฉบจะน้อยนะพี่นะ
โทรมน้อยกว่า
น้อยหรือถึงไม่มีเลยครับ
คือโฉบ
นะโฉบ
นิด
น้อยถึง
จะน้อย
เดียว
ไม่มีเลย
น้อยถึงไม่มีเลยครับพี่นะเหมือนพี่อย่างนี้ดีกว่าพี่สมมุติเราทำสารนะพี่กิน
อืม เออ
เอ็มกินกระทิงแดง5 ขวด
เออ
แล้ว วัน อาทิตย์นี้นะกินกระทิงแดง5 ขวดวันเดียวนะ
เออเออ
แล้วพอพักร่างกายฟื้นปกติ
เออ
แล้วพี่กินกระทิงแดงแค่ขวดเดียว
ประเดียว
พี่ดูหัวใจพี่ก็ทำงานปกติเพียงแต่สดชื่นขึ้น
อ่า
แต่5 ขวดพี่ใจเราแทบจะไม่อยู่ในอกแล้วเต้นตับตับตับแล้วพี่
ได้ไม่อยู่แล้วตับตับตับแล้วใช่มันบีบเออเออเออใช่ใช่
อาการอย่างเงี้ยพี่มันบีบ ครับพี่เปรียบประมาณนี้ครับพี่ครับครับ
เปรียบเทียบเออประมาณนี้ใช่
ก็เลยแนะนำให้พี่ถ้าพี่จัดการอยากจัดการง่ายก็โฉบดีกว่าฮะยิ่งปลายฤดูอย่างนี้ด้วยพี่ต้องโฉบฮะ
เออ ต้องโฉบปลายฤดูเนี่ยมัน
ครับครับต้องโฉบ
ลมหนาวก็เริ่มแผ่วแล้ว มันจะใช้ได้อยู่ไหม
อ๋อ พี่เดี๋ยวก็จริงลมหนาวเพิ่งจะมานะพี่เพิ่งเริ่มเองเริ่มต้นเองยังไม่ประกาศถึงฤดูหนาวเลยฮะวันนี้วันที่
เดี๋ยว เริ่มชม อืม
28เนาะ
ค่ะ
วันนี้ 28 ตุลา
28 เออนี่ผมมาดูของคุณโรจน์แล้วที่โฉบสารผมก็ดูของคุณโรจน์มาตลอดติดตามตลอดนะ
ฮะ ฮะ ครับ ครับครับฮะ
ทุก step เลยนะเป็นระยะระยะเลย
ครับครับฮะ ครับฮะ
ที่เขียนเนี่ยก็ดูเนี่ย
ครับฮะ
เกี่ยวกับน้องเนี่ย
น้องกล้องฮะ
เออ
ครับ
ดูในคลิปว่าตัวเล็กอันนี้มันตัวใหญ่มา
ฮะฮะ เนี่ยพี่คือพี่ผู้หญิงโทรมาผมไม่อยากให้มาคือเรารกเนาะแต่ว่ามันก็มีอย่างเหตุผลที่ผมให้อ่ะผมต้องการทำดอกพร้อมใบอ่อน
<laughs> เออ เออ เออ
ก็เลยปล่อยรกก่อน
เออ เอออย่างนี้แหละสวนผมก็อย่างนี้แหละครับครับไว้ประมาณนี้มัน
ครับครับนะ ครับ
ให้มันรก แล้วเราเคลียร์ลงเรา มันมี
ได้อินทรีย์วัตถุ
ได้อินทรีย์วัตถุอีกครับ
แนวเดียวกัน
นะใช่
คือบางคนอย่างนี้นะบางคนพี่เคยเห็นไหมเขาตัดกิ่งทุเรียนเสร็จแล้วเอาไปทิ้งนอกแปลง
เออ ใช่
ดร.สุมิตาบอกอินทรีย์วัตถุมันหายากอะไรจะสู้ต้นมันเองทิ้งไว้ในโคนเลยแต่เราต้องมีการหว่านโดโลไมต์นะป้องกันเพื่อปรับค่า
หายาก เลี้ยงในโคนใช่
pH ดินแค่นั้นนะเราจะได้ธาตุอื่นด้วยนะ
อ่า
อืมแต่ตรง
ครับ
คือ
นั้นเรา
เราเน้นประหยัดนะครับพี่
ไม่ ได้ใช้
ผมยังคุมอยู่ที่500 บาทอยู่นะปีนี้ยังคุมแต่อาจจะเกินนะอาจจะถึง600
เหรอ โดนไม้
บาทต่อ600 700ไม่รู้ปีนี้ต่อต้นต่อต้นต่อปี
ต่อต้นต่อปี
ได้ผลผลิตเลยครับพี่ฮะ
ผมไม่เลย
เน้นประหยัดครับพี่
ครับที่มุ่งมาผมเนี่ยก็ดู ติดตามทุกคลิปอะทุกมิติอะ
นะครับ นะ
ในกลุ่มสวนทางจันทบุรีผมก็เยอะ
ครับต้องเนี่ยต้องดูหลายๆต้องดูหลายๆช่องนะ
ครับ ผมดูทุกมิติแล้วก็ หลายๆมิติมาแล้วผมก็จะมานั่งเรียบเรียงกัน
ครับครับ
เรียบเรียงกัน
นะ
อย่างที่ระยองก็มีหลายท่าน
เจ๊จุ๋มก็น่าสนใจเจ๊จุ๋มนะ
มีหลายท่านเหมือนกันผมก็เอามาเรียบเรียงมิติ
นะครับ นะ นะ
แล้วผมมาฟังคุณโรจน์ดูของคุณโรจน์แล้วมันตอบโจทย์ได้ชัดเจนดีครับผมก็เลยให้แฟนลองค้นดูซิ
ครับ ครับ ครับ
ใช้เวลาค้นกันนานนะ
เออ ครับครับ
ก็เลยเราก็
ถึง
เออฮะ
ยิ่งทำให้เป็นให้ลูกสาวทำให้เจอแล้วแม่
<chuckles>
เจอแล้วแม่
เออ
คนใช้เวลาที่ดึกดื่นเที่ยงคืนลองดูสิ
ครับ
เรา
อยู่
ไม่เจอ
จะตามไปหาคุณโรจน์หน่อย
ตรงไหนนะฮะ ครับ
ตามคนนี้ในบ้านก็ดูดูก็หาไม่อาทิตย์กว่า
ครับ
ครับ
เกรงใจด้วยผมพี่บอกอยู่ปราจีนมาหาผมโอ้โหไกล
อ่า
<chuckles> ผมฮะแล้วเราไม่มีอะไรให้ดูมากฮะ
ครับผมติดตามอยู่อาทิตย์กว่าเอาลองดูให้ได้นี่
ครับ นะ
เพราะติดตามมาดูหลายรอบหลายมิติแล้วหลายคลิปแล้วอ่ะฟันธงแล้วน่าไปศึกษากับคุณโรจน์ดีแกตอบโจทย์แกพูดอะไรก็อธิบาย
ครับ ครับนะ ฮะ ครับ
ชัดเจนดี
ฮะ
ก็เลยเนี่ย มุ่งมั่นมาพยายามติดต่อได้มาเจอวันนี้
ครับพี่ดีเลยครับหนึ่ง
ก็ดีมากครับ
เราได้ รู้จักกันเนาะแล้วบางครั้ง
ได้รู้จักครับดูแล้ว
เนี่ยผมรู้แล้วพี่เขามีคำตอบผมมั่นใจเลยพี่มีคำตอบบางเรื่อง 80% แล้วแต่ยังไม่ฟันธง
ไม่ฟันธง
แต่ว่าได้คุยกันวันเนี้ยพี่อาจจะเป็น 90% มันจะได้ว่าเอ้ยมันน่าจะใช่
90% ฮะ
อ่าแล้วพี่เลิศใช่ไหมครับ
อะไรเงี้ยฮะ
ครับครับพี่เลยครับ
แล้วมีคำตอบอย่างไรบ้างครับวันนี้
วันนี้คำตอบอย่างที่คุณโรจน์พูดนั่นแหละครับต้องโฉบสารแล้วมันทำให้เสมอมันไม่ตายหรอก
ฮะ
ครับแต่เราใช้ให้ถูก
ฮะใช่ครับ
ผมมาคิดเปรียบเทียบดูแล้วเหมือนกับเราทานยาน่ะ
นะฮะ
เหมือนคุณหมอจ่ายยาเรามาน่ะ
ฮะ ฮะ
ใช่ไหมก็กินขนาดนี้กี่เม็ดกี่เม็ดนะแต่เราอยากหายเร็วอ่ะ
อืม
ตอกแม่งบวก2 บวก3เลยเนี่ยมันก็ตาย
อ่า เขาให้กิน เขาให้กิน2 เม็ดพี่กินไป6แล้วได้หายตอนนี้เลย
6ใช่
ครับพี่ใช่อย่างนั้นฮะ
มันก็เป็นพิษเหมือนกัน
อ่าครับครับถึงจะเป็นคุณก็จริงอ่ะ
ผมอย่าง ทีนี้ผมจับประเด็นคุณโรจน์บอก
ฮะ
ใช้แต่เราอย่าใช้มาก
ใช่ครับใช่ฮะ
เหมือนอย่างว่าเนี่ยถ้าเราโฉบอย่างนี้มันก็ไม่เป็นอันตราย
ครับ นะ ครับ ฮะ
ครับเนี่ยอันนี้ผมก็พอสว่างขึ้นมาแล้ว
ครับ ฮะ
ผมก็ไปฟังเขาพูดมัน
ฮะ
โฉบแล้ว
บางคนพูดให้น่ากลัวทำให้เราไม่กล้าครับ
น่ากลัวละเอียดทำเสร็จแล้วคุณต้องแก้สารอีกต้องฉีดพ่นล้างอีกแล้ว
ฮะ
มันก็ตาย
ครับ
มันก็จริงๆอ่ะบางทีผมก็ไปเที่ยวทางจันทร์ก็ถามพี่กายผมก็ทำมันตาย
ฟังเซียนทุเรียนบางทีน่ากลัวนะพี่
อืม นะ นะ ครับ
ทำไปบางคนก็ทำผมเลิกทำแล้ว
ฮะ
มันตายหลายต้นของผมปีกายเขาบอกผมทำ
อืมครับ อืม
อ๋อทีนี้ว่า ความชัดเจนความ เรายังไม่ได้เจาะลึก
ครับ
ถึงปัญหาถึงแก่นแท้ของมันว่า
อ่าครับ
ตายเพราะอะไร
ฮะใช่
ที่เขาทำมันไม่ตาย
เพราะอะไรนะ
เขาทำอะไรถึงไม่ตายทำยังไง
อืม ครับครับเออพี่เนี่ยพี่มันต้องคือคนว่าคนที่บอกว่าทำแล้วตายคุณทำยังไงสะสมมาดีไหมได้ดูแลเขาดีไหมดีเป็นกรดไหมอะไรเงี้ยแล้วคนไม่ตายเขาดูแลยังไงคือไม่ใช่ว่าเอาตายเป็นหลักพี่เนาะ
อืม ใช
ใช่
ก่อนจะตายอ่ะทำอะไรมาครับพี่พูดถูก
่ ใช่
มันยังไม่ตอบโจทย์ยังไม่เจาะลึกไงทีนี้ผมต้องเจาะให้ประเด็นเอาให้ชัดก่อน
อืม โห700ต้นปีหลายล้านถ้าทำไม่ถ้าพลาดเลยครับเราสะสม
โอ้
ครับ
มานานฮะ
อันแหละก็อย่างที่ให้เห็นนะต้นก็อย่างที่คุณโรจน์ดูแหละครับ
ครับสวยด้วยครับนะเออครับสวยครับ
มันมีต้นเล็กต้นน้อยด้วยมันเป็นบางแปลงแปลง
อืม สวยครับสวยผมเห็นแล้วสวยฮะ
อืม
อันนี้แหละทีนี้มาดูแล้วพอจะฟันธงแล้วแต่ถ้าว่าทีนี้ ที่ปราจีนกับระยองจันทร์เนี่ยมัน
มันคนละอากาศนะ
คนละอากาศมันแตกใบคนละช่วงแล้วลูก
ออกฮะ ครับครับอืม
อย่างทุกปีตัดจันทร์หมด แล้วก็มาระยอง
ครับ
ระยองจะหมดทีหลังจันทร์
นะฮะ
ใช่ไหม
ครับ
ระยองถ้าระยองหมด
ปลาจีนออก
ปราจีนออก
อ๋อพี่ร่มดีกว่าไหมพี่จะร้อนพี่ร่มดีกว่า
ครับอันนี้แหละกำลังดีล่ะ
ครับ พี่
เนี่ยมัน
พี่กบเชิญครับ
ระยองหมด
นะ
แล้วปราจีนออก
ครับ
ปราจีนเริ่มตัด
ครับ
พอปราจีนหมดศรีสะเกษ
นะ
ศรีสะเกษออก
ไล่ขึ้นไปนะครับ
มันจะไล่กันไปอย่างนี้
ครับ นะ
ครับแต่ที่ว่ามันมาฉงนเรื่องใบอีกทีนี้ของเรามันไม่ คุย
ไม่เป็นไรพี่ฮะ
มันไม่พร้อมกันกับเขาเราจะทำยังไงยังปรึกษากันอยู่กับแม่บ้าน
แต่ นะ อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้คือเราต้องฉีดเป็น2รอบ
ที่สองรอบ
ใครเก่งแค่ไหนก็ไม่สามารถทำเป็นต้นทั้งสวนออกเสมอกันได้ครับต้องฉีด2 ครั้งฮะ2ครั้งแต่เราใช้โฉบอีกนี้นะพี่กบออกสื่อนะคือโฉบอะพี่ไม่ได้คำว่าโฉบเรานะชูชูชูไม่ใช่อย่างนี้นะ
ทั้งส่วนเนาะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เฉย
เปียก ไม่ใช่นะพี่ฉีดก็ปกติเหมือนยาฆ่าแมลงฮะหยดได้อะไรได้เหมือนกัน
เหมือนเราเคยฉีด
ครับคำว่าโฉบคือใช้สารอัตราต่ำฮะไม่ใช่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บกลัวเปียกไว้ไม่ได้ผลนะพี่นะเอาเลยฮะให้ทั่วหลังใบหน้าใบนะพี่นะฮะไม่เป็นไร
เออ จ้ะ เออ เออ
แล้วไม่น่าจะควรใช้คำว่าโฉมเนาะ
ครับแต่มันเป็นการใช้ติดกันมานะติดกันมาฮะ
เออแต่ว่า ใช้ฉีดอะแต่ใช้สารอัตราต่ำ
อัตราต่ำใช่ฮะอย่างนี้ดีกว่าฮะ
เออ ว่าโฉบเนี่ยทีแรกผมเข้าใจอย่างนั้นเหมือนกัน
อ้าวโฉบก็ต้องวิบวิบวิบใช่ไหมพี่ ครับกลัวจะเปียกอะเนาะเฮ้ย
จ้ะ
มากไปเดี๋ยวตายอ่ะพี่อย่างนี้จริงๆนะเฮ้ยมากไปตายเว้ย
โฉบที่ว่าจะ เอาผ่านมา
ครับครับไม่ใช่พี่ก็ฉีดเต็มที่เลยครับพี่ฉีดเต็มที่เลย
อืม คิดให้เต็มทั่วแหละ
ฉีดเต็ม
เต็มที่เลยให้หยดได้เลยพี่
ปกติ หยดได้
ครับพี่
เพียง
แต่ข้อแม้อย่างเดียวพี่นะเดี๋ยวแหมพูดกันนานเลยพี่ครับ สุดท้ายนะตัวน้ำสารจะมี2ตัวนะพี่ตัวน้ำกับตัวผงนะ
อืม
ถ้าพี่กลัวจริงๆอ่ะพี่ใช้ตัวน้ำของบริษัทที่พี่ใช้ดีอยู่แล้วอันนี้ดีอยู่แล้วนะพี่ใช้ตัวน้ำโอกาสที่ใบจะไหม้อะไรเงี้ยจะน้อยลงพี่นะจะน้อยลงแล้วก็อีกอย่างคือสารผงเนาะมันจะนอนก้นเร็วพี่ก็ต้องคนแต่สารน้ำยังไงพี่ก็ต้องคนตลอดเลยครับพี่
จะน้ำ จะน้ำ จะน้อยลง อ่า อ่าอ่า
ไม่งั้นต้นสุดท้ายพี่จะมีปัญหา
อ่าอ่า
เขาอาจจะพูดให้พี่ฟังว่าตาย
ความเข้มข้นมันจะ ลงก้นถัง
กลายเป็นว่าต้นเนี้ย มันได้รับสารมากมันก็จะตายครับพี่จะโทรมแค่นั้นแหละพี่
แล้วบางคนเขาบอกต้อง ช่อดอกสั้นเอกต้องยืดช่อดอกเอก
อันนี้ไงพี่
ทำไมมันเรื่องมากนะ
ไอประเภท4 ลิตรอะพี่สั้นแน่นอนไอ
เหรอ
อย่างเราเนี่ยลิตรครั้งแรกลิตรครึ่งครั้งที่2ลิตรเดียวต่อน้ำ1,000 ลิตรเนี่ยไม่สั้นหรอกครับพี่ปกติพี่น้องเอาหัวไปกันเลย
ปกติ เหรอ
เจมีเบอร์โทรผมแล้วโทรด่าได้เลยเฮ้ยไอ้โรดแม่งสั้นเว้ยเป็นเห็บหมาเลย
เหรอ
ไม่มีอาการนั้นแต่พี่ครับสรุปสุดท้ายเนอะเราก็ต้องให้น้ำเป็นนะพี่นะ
เออ เหรอ
ถ้าเราให้น้ำไม่เป็นอะไรเงี้ยมันก็จะออกยันยอดแล้วสั้นเนาะมันก็เป็นปัญหาอีก
เออ
ต้องดูเรื่องน้ำเราโทรคุยกันเรื่อยๆพี่ฮะ
เรื่องยอด ยอดแล้วสั้นโอ้พวกยอดสั้นนี่
ไม่สั้นนะพี่นะแต่มันจะออกยันยอดสิพี่ปัญหา มันจะออกยันยอดพี่จะตีไม่ไหวเพราะพี่ต้องการลูกตรงนู้นไงแต่ดอกมันออกยันปลายเงี้ยพี่
อ๋อ เออเออ อืม
มีปัญหา
อ๋อ
ในกรณีพี่ลดคือเราให้น้ำน้อยเกินไปเงี้ยพี่มันก็จะดอกจะออกเยอะคือต้นมันโดนสารบีบมันก็แย่อยู่แล้วนะแล้วพี่ยังให้น้ำน้อยอีกมันแย่ครับพี่ก็เลยดอกออกเยอะออกไป
แย่ไปอีก อ๋อ
ครับคืออย่างเงี้ยพี่นะให้น้ำเยอะ
น้ำปกติเลย
น้ำปกติพี่พอเห็นดอกปุ๊บแล้วพี่ก็ให้น้ำปกติ
อืม
ครับปกตินะ
ดอกปกติ
ครับปกติฮะแต่ตรงจังหวะให้น้ำพี่ฉีดไปแล้วพี่โทรคุยผมได้เรื่อยๆ
เออเออได้
ไม่เป็นไรผมถ้าผม
ได้ แต่เดี๋ยวจะมาคุยเรื่อง ขั้ว ดอกสั้นเนี่ย
ขั้วสั้น สารมากสั้น
อ๋อ
แพคโคมากสั้นครับพี่ต้องยืดด้วยจิ๊บ
อ๋อที่ว่าสั้นเขาทำเต็มโดสเลย
เต็มโดส4 ลิตรประเภท4 ลิตร 5 ลิตรอะไรเงี้ยสั้นแน่นอน
4 ลิตร แต่เขาทำให้ออกแต่เขาก็จะมา
ต้องแก้พวกนี้เก่งครับพวกนี้จะเก่ง
เขาต้องมาแก้อีกมันยืดอีกต้องเร่งให้มันออก
ต้องมาแก้ด้วยจิ๊บ ฮะแก้ด้วยจิ๊บแก้ ด้วยน้ำเพิ่มน้ำอะไรเงี้ยต้องมีวิธีการแก้ครับพี่ครับ
อืมต้องมาแก้ตรงนี้อีก
แต่ถ้าเราไม่อยากแก้ก็คือ
ครับพี่ ก็โฉบเนี่ยฮะ
โฉบ
เอ้ยอัตราต่ำพี่
โชค
อัตรา
เขาบอกอัตรา
อัตราต่ำ
ต่ำอัตรา
ต่ำ
เออใช้อัตราต่ำ
ต่ำ
ครับฮะเดี๋ยวพี่เราลดตามต้นไม้นะเฮ้ยโฉบพออย่าลด
อ่า
<laughs>
มากเดี๋ยวเน่าอะไรเงี้ย
งั้น
เราเข้าใจอย่างนั้นนะเด็กฮะ
โอเคนะฮะวันนี้ก็
ก็ใช่งั้นโจใช่
นะ
พอได้ความรู้นะครับ
จริงๆเราเปียกเลยพี่หยดเลยครับพี่
เอาเปลี่ยนเลยเนาะ
บ้างในระยะเวลาสั้นๆนะครับ
step เราเลยพี่
ก็ขอยุติคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ
ถ้าพี่เป็นอะไรนะ
เออ
ขอบคุณครับเพื่อนๆครับ
พี่มาบ้านผมถูกมาด่าผมได้เลยคือไม่แนะ
สวัสดีครับ